ทุกคน แตงโมก่อน แตงโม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 รู้ตัวบ้านๆรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจิตลามากๆไอ อืม พอแล้วมา เห็นอยู่เด้อ ผู้นี้ได้โฆษณาอันนี้ผู้นี้ได้เล่นอันนี้ผู้นี้ได้ลองอันนี้ โพดปั๊บ โพดปั๊บ เน็บปั๊บ เห็น เห็นแต่ไม่พูด ให้ให้คิดพิจารณาตัวเอง
สตาร์ทรถไหมเพราะว่ามันร้อนระอุมากเป็นซาวน่าของบอส
อะไร
ในรถเรา เขา
มีใครเห็นมันผมบ้างอ่ะมีใครเห็นบ้างอ่ะ มีใครเห็นผมมันผมบ้าง พอพูดอะไรแบบนี้มีคนเห็นไหมหรือผมคิดไปเองเอา หรือผมคิดไปเอง หรอ เพราะระหว่างลูกๆลูกๆโตเกียวมิวสิกทุกคนย้ำว่าทุกคนลูกๆนี่ปองดองกับพ่อดีที่สุดรักกันเข้าใจกันพูดรู้เรื่องอยู่ในโอวาทแต่โพสอะไรอย่างเงี้ยมีคนเห็นปรากฏว่าเคยเห็นไหม พอเห็นเด้เจ้าเห็นปะ เราใครเป็นคนทำงานใครลำบากใจป่ะ เฮ้ยกูดูแลกูดูแลศิลปินไม่ดีมากขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบป้าดกูว่ากูเฮ็ดคักอยู่ดิกูกับเบิ้งลูกเบิ้งเต่าตัวละโตเกียวมิวสิกนี่มันมันพาไปนั่นไปนี่ไปสู้หม่องสู้บอล ซ้ำกันเบิดสู้ยางอยู่อืม ความดังความโด่งกับสูสีกันอยู่บ่หน่อยบ่หลายบ่ลืนกันหลาย กับบ่อยู่ไหนลำบากนะ เป็นหยังถึงต้องคิดจังสัน อันนี้เตือนในฐานะหวังดี อันนี้เตือนในฐานะในในฐานะที่ความหวังดีนะแบบหวังดีจริงๆบ่ได้เข้าข้างไผบ่ได้สอนไผคันว่าผู้นี้ผิดก็ว่าผิดคันว่า กล่องว่าอยู่ผิดก็ว่าผิดคันว่าเจนี่ผิดก็ว่าผิดศิลปินใครผิดผมจัดการหมดแต่ในเมื่อวันนี้น้องๆเขาทำงานปกติเด็กหน่อยไปเรียนก็ไปเรียนเด็กหน่อยซ้อมก็ซ้อมไปพูดออกงานก็ออกงานไปทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง แต่มาปั่นป่วน โทรไปหาผู้นั้นโทรไปหาผู้นี้แคบไปหาผู้นั้นแคบไปหาผู้นี้ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง โตเกียวมิวสิกที่นี่นี่ที่ที่นี่คือโตเกียวมิวสิกอันนี้อร่อยที่เออ กินกับอะไรหอนๆก็จะเสียบเกี๊ยวซ่าหอนก็เสียแต่ซ่าบ่หอนแล้ว เอาไปเวฟ <laughs> ใส่มันนิ่มนิดเดียวเป็นมันเป็นมันนะ
เฮ้ยไหม อ่า
ทูน่าบอกหรือเป็นปลาอย่าง
คุณอ่ะ
อืม อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่า ปองดองกันหน่อย อืม แต่ว่าปัจจัยหลักแม่เหล็กหลักคือผมนี่แหละคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละ จริงๆ แต่ว่าเห็นโพสแล้วมันโอ้ย ทุกคนเขามีหน้าที่ของเขา จิกรีจกหลอกไหมเนอะวะ จิกรีจกหลอก แค่นี้สิเอาเวลาไปซื้อบากุ้มปีซอยเพื่อนไหนมันไหนมันไหนเงินไหนครับค่ากระบะค่าคนนี่เป็นอย่าง ไปโปรโมทกุ้มปีซอยไข่แน่ ไม่ว่าเป็นโปรโมทอย่างเนี้ยมันงงๆ โตเกียวมิวสิกเลิศโตเกียวมิวสิก ประทับใจก็ไปโพสไปอันนี้ไปโพสแต่อัน ลูกฉันไม่ได้ไปออกงานอยู่หันหลังอยู่บนปีบริษัทจักเป็นอย่าง คือว่าจ้างอะไรเขาออกอะไรอะนะ แม่นจ้างเขาว่างเขาไม่ได้ไปดิ อืม บัดนี้ เอฟ ซี ที่เขา support ศิลปินเขาก็ย่านเด้ เขาก็ย่านได้ปะอุ๊ย ฉันอยากให้นายกอแต่ เอฟ ซี นายขอจะโพสด่าใช่ไหมนี่ ให้ก็ได้รีให้เอา พยายามถือโพสด่า จริงปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้นจริง เอฟ ซี นายกออยากทุ่มอะไรเงินล้านแต่ไม่กล้าโพสเพราะกลัว เอฟ ซี นายขอโพสด่า เอฟ ซี นายขอทำไมถึงไม่ทุ่มให้มันได้เหมือนเขาเห็นปะ นายกอมีแฟนคลับนายขอก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี นายกอนี่มีเงินในการ support เขาอยากให้เขาก็ให้เขาจะให้เขาพอใจให้ให้ไหม เอฟ ซี นายขอก็ให้แต่ให้ได้ไม่เยอะเหมือนนายกอ ใน เอฟ ซี นายขอเนี่ยก็ชอบพูดว่าโอ๊ย อานี่นะนี่เงินหลายนะนี่หลายบ่หลายก็ไปอยู่น้ำเพลินอย่าไปอยู่น้ำเขาเขาก็ support ลูกเขา คอยกับอะไรน้ำเขาจักบาทคือกัน อืมทั้งก่อทั้งขอนี่คอยดีใจทั้งสองเนี่ยเงินคอยบ่ได้น้ำเงินน้ำจักบาทมิแต่คอยโปรโมท หามาไล่ซอยดันซอยเบ้านั่นเบ้านี่เชียซอยแต่ข่อยบ่ได้น้ำจักบาทเด้อมาไล่เด้ออันเมีย นายกว่านี่โอ้ เอฟ ซี หน่อยแต่ว่ามันใจนักนักนักนายขวานี่กับโพสแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี ของนายขวานี่ บอกแล้วว่า เอาเงินมาฟาดหน่อยบอกให้เขาเฮ็ดหยัง บอกให้เขาเฮ็ดหยังนะเมีย โอ้ยเป็นบอกกะละครับ ก็อยากเปิดหนังสือสติปัญญาการเรียนรู้ใช้ชีวิตให้อ่านสักหนึ่งรอบ อืม และในกรณีขอเนี่ยรักกันดีเด้ รักกันดีแต่ว่าแฟนคลับใช่ไหมเติงเติงเติงอยู่ข้างล่างใช่ไหม เฮ็ดใส่กัน แต่ว่าบรู้ว่าเฮ็ดใส่กันแบบไหนแต่ว่า คอยอยู่คอยอยู่มองการเขาก็ลำบากใจนะจังสีนะ แต่ว่าก็ปล่อยผ่านเพราะว่า ไม่ลงไปแก้ไขให้นะแต่ว่าจะจะเตือนเฉยๆเพราะไม่ใช่เรื่องที่เราต้องแก้ไขเนาะ บอกว่า เอฟ ซี ตีกันเนี่ยเราจะไม่แก้ไขเราจะเตือนว่าแนะนำเฉยๆเพราะถ้าเราลงไปยุ่งแล้วมันเยอะมากมันแฟนคลับมันหลายกลุ่มหลายอะไรโต โตเกียวมิวสิกเนี่ยเป็นเป็นบริษัท แม่เหล็กใหญ่แล้วแตกแขนงแฟนคลับเป็นร้อยบ้านเป็นแบบนี้มันเป็นเครือข่ายแบบบึ้มมาอย่างนี้เลยนะ อันนี้โตเกียวมิวสิก ย่อยย่อยย่อยบ้านฮัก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 หนึ่ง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 บ้านฮักแดนเซอร์นักร้องบ้านฮักคอนบอยคอนรถบ้านฮักแค่แต่หน้าบ้านฮักช่างทำผมมันจะแตกมาอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นมันยุมมาย่อย <laughs> เป็นเครือข่ายภาคีสุดยอด ทำไมถึงไม่ดีใจว่ามันมีคนมา support ลูกโตเกียวมิวสิกเนี่ยไม่ใช่ลูกตัวเองก็ช่างอะ อะสมมตินักร้องมีสิบคนนี่ ไพ่ปังกันยินใจน้ำเขาดีใจน้ำเขาอย่าไปคิดเล็กคิดน้อย พอย่ามจะ อย่าเพราะว่าย่ามอยากกัน ย่ามอยาก ว่าไงดี ย่ามเขาได้เขาก็ได้ทุกคนอยู่ย่ามเขา ได้รับกับทุกคนอยู่มาไล่กลุ่มปิดกับเต็มทุกคนอยู่ คอยมองบ่เห็นเลยว่าผู้ใดนั่น อืมจริงๆ พุ่น คันคันที่อยากสงสารไปสงสารผู้ใดมาไล่หน่อยพุ่นนะมันมีอยู่ดี เนี่ยมันแดนเซอร์เนี่ยซ้อมเต้นวันนี้แดนเซอร์ซ้อมกันอยู่สิบแปดคนเนี่ย ผมมีแดนเซอร์สิบแปดคนเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้ศิลปินเรา อิ่มหนำสำราญด้วยซ้ำมีเงินกันเป็นแสนเป็นล้านแล้วด้วยซ้ำแต่แดนเซอร์ใหม่ผมเนี่ยผมก็ไม่นั่งทำกันบ้างว่าทำยังไงให้เขาได้มีเหมือนคนเหล่านี้ ศิลปินรุ่นแรกที่อยู่กว่าเนี่ย ศิลปินรุ่นแรกเลยที่ที่เป็นศิลปินนักร้องตอนนี้ที่เขามีโอกาสเข้ากลุ่มปิดอ่าละครเวทีเขามีแฟนคลับละครเวทีเนาะ เขามีแฟนคลับเป็นของตัวเอง เขาก็จะมีเงินถุงเงินถังมี เอฟ ซี ให้มาอะไรต่อแต่ว่า ผมมาตอนเด็กผมมาเปลี่ยนแนวคิดเริ่มช่วยทางแดนเซอร์มากขึ้นด้วยเพราะว่าแดนเซอร์เขาก็เป็นช้างเท้าหลังเหมือนกันที่แบบเต้นสุดพลังที่จะต้องเต้นทุกวันอะไรเงี้ย ก็อยากให้เห็นมุมอะไรมุมที่แบบเออ ผมเป็นคนกระจายไงถ้าใครอิ่มแล้วก็แบ่งให้อื่นบ้างนะผมก็สิไปโปรโมทถ้าแดนเซอร์หน้าแดนเซอร์ได้กินได้อยู่น้ำ อืมแต่เขาเต้นเมื่อได้รักเขาเต้นเมื่อนึงกับเมื่อยสิตายแล้วได้เงินกับใบลายทำนักร้องมาหลัง เขาเป็นเจ้านายเขาเป็นผู้บริหารเขาตอนคิดว่าเต้นแทบตายได้เงินมากกว่านักร้องนักร้องมายืนร้องแอะแอะแอะใช่ไหมล่ะแต่เขาเต้นเพราะว่าเขาก็ เป็นนักเต้น มันก็แบ่งแยกกันไปมันก็เปรียบเทียบไม่ได้แต่ว่าพูดว่า ถ้าคนเหล่านี้ที่เขายังไม่ได้ให้เขาได้บ้างสิจริงนะให้เขาได้กันบ้างเนี่ยแดนสอบแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ย้ำนะว่าศิลปินกับผู้ใหญ่ฟินแลนด์ไม่มีอะไรกันแต่ว่ามีแต่ศิลปินตีกันหยุมกัน หรือไม่มีใครหยุมกันก็หยุมกันเองหมายถึงว่าหมายถึงว่า ไปหยุมมูลไหมมันไม่มีมันไม่ใช่ผู้หนึ่งหรอกมักหยุมมูมักกันเบ้าให้มูอันนานี่ มีคอยเห็นโพดลำไล่อยู่หันคอยเห็น ปนันบ้านรักโตเกียวมิวสิกอะไรนี่ นะครับ ท่านผู้ชม อืมนั่นแหละ อิ่มละ ที่มึงมึงกินสลัดดิ
กินโยเกิร์ต
อืม เขากินโปรตีนเข้าไปอีกอันหนึ่งแบบเลิศมาก
อืม ไม่รู้
ดูทองหล่อไปห้างในกรุงเทพแล้วนี่ มันไม่ต้องจัดเขาหรอก ผมมองว่า ในวงเนี่ย ใครดังก็ดีใจด้วยเดียว เพราะมันอุ้มชูกันไปมา มันอุ้มชูกันไประหว่าง ระหว่าง วงกับคนที่หากินด้วยกัน เบิดวงอ่ะดังเบิดวงสิบคนดังมีคนหนึ่งดังก็มูก็ดีแล้วบอมันจะพามูไปหางานหาการได้ เบิดวงมาดังจากคน เอ้าแล้วใครสิมาจ้าง ทำไม เฮ้ยเบิดวงดังอยู่เดียวนะเอาหน่อย เอาขันไม่มีผู้ไหนดังมันสิมี ตัวรักนักเอกพระเอกที่สู บอกคือลิง <coughs> บอกคือลิงล่มแท้ ตั้งจิตกะว่า แอดขอเป็นช้างตกมันจ้า ตัวจ้าบนมวล ที่จะแซ่บมาก อ่า กูอยากกินโปรตีนอันนี้ของพี่เล็กอ่ะ มีมีบ่
หมดแล้วไม่ใช่หมดแล้วไม่ใช่เอามาไหม
ฮะ ถ้าแบบมึงขึ้นมาแล้วใส่สนายแต่กูกินไปขวดหนึ่งหรอปะ
เอามาสองซอง อันนี้เอาไป
ไปต้องถามเราก็ได้ ป้าเหมือนเพื่อนกินอันนี้สวยวะแค่ละห้า เอามา
เล่นน้ำต่อสวยมึง
เออแม่หนีมือกู เอาก็ไม่เก็บรอยอย่างยัง ฝักม่วงเท่าไหร่แสนวะ เยอะม่วงยามเช้ามาก คุยกับ มีงานการทำกันทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยต้องห่วงดอก อาตี้ อันขีดคืออะไรวะปลาร้าเหรอ
หวานหรือเปล่าสิ มะม่วงเบา
ไม่ใช่ไปใส่
ก็เดินมานี่แล้วก็ว่ารถผ่านไปปั่นไปเห็นกัน แล้วก็ยางเขาไปนี่แล้วก็หาย ไปข้างในรู้เนี่ย แม่
อืม
จะได้เอาคือรถไปนั่ง
เราจะไปเจอพี่เล็กกี่โมงที่ไหนยังไงจ๊ะ
เอาไว้อย่าไปเจอเลย
ประมาณ
แกสวดสวดที่ไหน
ห้าหกโมงหกโมง
สองสามชั่วโมง
ถ้าอยู่ใส่บาร์แล้ว
บ้านแกอยู่ อ่ะโทรเลยดีกว่า
ถามเลยพี่เล็กไปเจอที่ไหน ได้หมด แต่วันนี้ต้องไปรับโฉนดเด้อ โฉนดบ้านนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวออกจากพัทยาเราไปหาพี่เล็กเลยให้ไปกินที่ไหนคะ เซ็นทรัลพระรามสองจ้า
โอเคจ้า
มันมันอ๋อมันใกล้แสดงว่ามันเราก็ไปรอไปงานเลยไหมล่ะเราจะได้เข้าบ้านรังสิตตอนนั้น
เจอเราขึ้นกี่โมงวะเนี่ย
นัตตี้โทรหาพี่โบ๊ทหน่อย ใช่ว่าจะเข้าบ้านรังสิตพ่อบอสจะไปทำธุระนิดหน่อย เลิศไหม น้ำจิ้มนางเลิศ
มาทานอิ่มแล้วแม่
มามันหนักเหมือนกัน ส้มมาก
บอส อันนี้ขึ้นถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูทักบอกค่ะแม่เดี๋ยวเรา recheck กับพี่โบ๊ทก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเขาลง เที่ยงเที่ยงคืน
อ๋อเราครึ่งเที่ยงคืนแม่ถ้าต้องไปบ้านรังสิตก่อนถ้างั้น
โอเค
เดือบอยู่นะ
ใกล้แม่อยู่ไหนดีกว่าหนูว่าเราแวะไป วันนี้กินทุเรียนไว้ก่อนได้ไหม
กินน้ำเหมือนซ้ำแม่เราคือรถดอก อีดีเขาลอง
เอาเจ๊
เลย
มันก็เป็นเธอแล้ว
เนี่ย แล้วที่ไหน
เอาเจ๊โน เอาดอกม่วงเบาเลิศ
เปิดวงวันที่แปดเด้อ ก็มีละ
จุดเป็น
มากหลายมื่อนี้เบาละดีหลายมันมา แม่คอนะ สว่างมาก
เราถือโจมตีเนาะปะนั้นเราก็ยังสู่ตายสนับสนุนเขาต่ออยู่
คอนเสิร์ตเมื่อคืนสนุกมากเขาบอก เลิศเนาะมวนเนาะพี่น้อง พรุ่งนี้ผมกลับขอนแก่นนะครับบินไปกลับบินเช้าเย็นกลับ พรุ่งนี้กลับขอนแก่นบินเช้าเย็นกลับนะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้อง อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับ กลุ่มปิดโตเกียวมิวสิก เปิดวง เปิดวงเปิดใจ โอ้ย ส้มลาย จวดวันนี้มาแรง ปูดปาดวันนี้ คอยมากตัวแห้งจนเก็บไปฝัน ขอบคุณนะครับ แม่เดือนสวัสดีครับแม่เดือน อยู่ไหนแม่ แม่เดือนเวิร์กพอยต์อยู่ไหนครับ วันนี้เข้าเวิร์กพอยต์หรือเปล่าจ๊ะ วันนี้เข้าเวิร์กพอยต์หรือเปล่าจ๊ะแม่
ลวก
อ๋อแม่อยู่ขอนแก่น อ๋อไปถ่ายวีไอแมนใช่ไหม เรียกอะไรบอก
ก็ฝากอยู่ข้างนอกไง
มีสลัดเด้อมีอันนี้เด้อเพื่ออยากกิน
เอาอันนี้ออก
มากหลายยูริ มากหลายโตเกียว ชอบทุกคนฝากสนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ แต่แซ่บมากไปล้างมือก่อนนะสิ เอาหน้าคนเลยได้เข้าห้องน้ำเขาเลย
ได้ค่ะ
ไปกินเงี้ยต่อ
ตู้เย็นแล้ว
ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณ Exclusive Pool Villa Exclusive Pool Villa ด้วยนะครับผมที่ support นะครับ <coughs> ในการพักแรม สองคืนนะครับขอบคุณหลายๆ เพื่อนใจดีครับ มาพัทยานี่บอกเลยมีบ้านอยู่เป็นสิบสิบหลังผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้เอิญไปอยู่ อันนี้เพิ่งเอิญมาอยู่จ้ะเนี่ย อืม ปาตมาปาตมาปาตมาพัทยานี่กะ โทรบอกเพื่อน ที่อยู่แจกในพัทยาอยู่พัทยาใต้พัทยาเหนือพัทยากลางมีเมื่อสุหมอง ไปอยู่โรดลาดบ้านแม่หลายคนนะ บ้านพี่หลาย ใช่ครับจะกลับแล้วโอ้อดเจอกันเลยพี่แม่เดือนผมผมกลับขอนแก่นพรุ่งนี้ไม่ไม่ได้เจอแม่เลย ไม่ได้เจอแม่เลย <coughs> โอ้เสียดายนี่ได้ป่ะ นำเนี่ย นำสมกินลวด บอสโตเกียวไม่ได้ไปรับเชิญเปิดวงอีสานนครศรีหรอ ผมส่งตัวแทนไปเป็นลีโอกับซีแกรมไป ขึ้นเพราะว่าน้องๆเขารันทูกันเขาซ้อมกัน ก็เลยผมก็เลยผมก็ไม่ว่างด้วยอีกชั้งตัวผมก็ไม่ว่าง ผมบิน บินไปขอนแก่นพรุ่งนี้เช้าไปดูเรื่องงานฉากแสงสีเสียงแล้วตอนเย็นผมก็บินกลับมา มาไต้หวันฝากเอายาดมมาตั้งร้อยกระปุก พี่สาเดี๋ยวผมจัดการให้แต่ว่าอย่าลืมเตือนผมนะผมกลัวผมลืม พูดถึงบอสลูกขับไปดูบ้านที่ซื้อใหม่อยู่ใกล้สามร้อยเมตร ปาดใกล้มาก ใกล้มากเลย พ่อบาสรีวิวยาดมฟินแฮงในต่อต่อ พ่อบาสของ อันนี้ใช่ไหมของ เบสใช่ไหมจริงเหรอ ไปเบิ่งด้วยมีบอกอีดีบอกครับเบิ่งอยู่ใส่ พ่อบาส พ่อสมรัก ขึ้นมาเสียงกูนี่ เออเนาะ
อะไรวะ
พ่อบาสรีวิวยาดมฟินแฮงมา จริงเหรอ ว่าจะชวนว่าจะชวนคุณพ่อมาเปิดวงอยู่เนี่ย พ่อไม่ว่างไปต่างประเทศ มีบอก คลิปแดช่องแด อย่าไปเบิ้ง เด็กๆพักที่ไหนคะ เด็กๆไปงานนะครับกรุงเทพ วันนี้พระรามสอง คอนเสิร์ตพระรามสอง มีบ่บ่มี เบิ่งไหนเขาเบิ่งไหน
โอ้ ยาดมยาดมยาดมพี่น้อง ยาดม ฟินแห้งว่ะต้องต้องพกไปนะครับ นี่เปิด ไปไปฝรั่งเศสครับไปสเปนกับฝรั่งเศสครับต้องพกนี่เลย เป็นเครื่อง สอนมวยครับต้องพกไปด้วยครับขอได้เด้อ ฟินแห้งครับยาดมกันดมกัน ดมกันดมกัน ว้าหอมเลยวะ อืมหอมจริงครับมาเลยโม่ครับยาดม ฟินแห้งมาเลยโม่
อืม ช่องพ่อสมรักหรือเปล่าวะ ค้นหาก่อน สมรัก
อ่าเนี่ยครับ เย็นนี้ครับ
อ๋อ จริงๆด้วยจริงด้วย
เย็นนี้
อืม คุณพ่อดิวเมื่อเช้านี่น่ะ เมื่อเช้านี้เลย
อ่า เย็นนี้ครับเย็นนี้
โซนหน้าเต็มหมดแล้วพะนะ พี่เคสวัสดีครับ แสงจันทร์โรงเล่าแสงจันทร์พระราม พระรามสอง พบพ่อกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางไปกรุงเทพแล้วมาเจอกัน เจอกันนะครับคืนนี้โรงเล่าแสงจันทร์พระรามสองนะครับแล้วก็ฝากกลุ่มปิดด้วยนะครับวันที่แปดนี้นะครับแล้วก็ฝากหน้างานด้วยนะครับมีไก่หมุนละมุนลิ้นห้าร้อยตัวใครเข้ามาก่อนได้รับไก่นะครับแล้วก็ มีรุ่น iPhone นะครับบ๊ายบาย